สวัสดีพี่ FC ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel ไผ่รถสวยรีวิวสดนะครับ วันนี้นะอากาศกำลังดีเลยนะครับ หลังฝนตกนิดหน่อยนะครับ ก็สดชื่นนะก็เลยได้รถที่ต้องบอกว่าตอนนี้ไผ่ได้ BM ที่เป็นรหัส F10 ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับมา 3 คันด้วยกันนะครับ แล้วก็วันนี้ได้ตัว รถที่พร้อมรีวิวแล้วเอาคันนี้มาให้ชมกันก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น BMW นะครับ 520d นะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ F10 นะ ปี 2016 จดทะเบียน 2017 นะครับ เป็นรถออกศูนย์นะครับ ก็เลขไมล์นะประมาณสัก130,000นะ แต่ว่าเครื่องยนต์ดีเซลนะไผ่บอกเลยว่า F10 สำหรับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ พี่ๆหลายท่านที่เล่นรุ่นนี้นะ ก็จะ รู้กันอยู่แล้วว่าตัวนี้เขาจะขึ้นชื่อในเรื่องความประหยัดน้ำมันนะครับ เครื่องยนต์ที่ถึกทนนะครับ ใช้งานง่ายดูแลรักษาง่ายนะครับ แล้วก็ ราคาขายต่อที่ค่อนข้างดีด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเอามาให้ชมกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเดินเป็น walk around ให้ชมกันก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับความพิเศษของเขาก็คือพี่ๆจะได้เป็นตัว M Sport ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับว่า F10 M Sport ตัวนี้สวยงามขนาดไหนนะครับ สีดำเลยนะครับ รถคันนี้นะครับในเล่มก็จะเป็นมือเดียวเลยนะครับ ออกห้างป้ายแดงนะ มีแค่เปลี่ยนเลขทะเบียนแค่นั้นนะครับ ซึ่งเลขทะเบียนนี้ไม่ได้ให้นะครับ เลขเดิมของลูกค้า รู้สึกถ้าจำไม่ผิดจะเป็น 9947 นะ แต่ว่ามันเป็นเลขที่เขาชอบนะ ก็เดี๋ยวเลขนั้นสลับออกให้นะครับ เดี๋ยวไผ่จะรันเป็นเลขใหม่ป้ายกทมให้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวให้ชมภายนอกกันก่อนนะครับ สวยนะ F10 นะครับ ก็ ผมว่าดีไซน์ของเขานะ ทั้งตัวถังหลาย ๆ อย่างนะ ต้องเรียกว่ายังเป็นที่นิยมอยู่มากนะครับ พี่ ๆ หลายท่านชอบนะ ตัวผมเองก็ชอบตัว F10 ด้วยนะครับ ด้วย ช่วงล่างของเขา นะครับ ที่หลาย ๆ ชิ้นส่วนยังคงเป็น ช่วงล่างที่เรียกว่าเป็นเหล็กแล้วกัน ไม่ได้เป็นพวกอลูมิเนียมนะ ก็สำหรับคนเล่นก็จะรู้ว่ามันเหล็กมันจะให้น้ำหนักที่ดีกว่านะครับ แล้วก็ fitment หลาย ๆ อย่างของเขานะครับ พวกช่วงล่างก็จะค่อนข้างนุ่มสบายนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปรีวิวกันแบบเจาะลึกเลยนะ คันนี้เพิ่งได้รถเข้ามาใหม่นะครับ เดี๋ยวอันนี้แจ้งก่อนว่าเพิ่งจะทำสปาอย่างเดียวนะ เดี๋ยวจะขัดสี ขัดไฟแล้วก็ทำสปาเบาะข้างในอีกเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ ตอนนี้เลยเอาเป็นสภาพแบบรีวิวสดๆมาให้ชมกันก่อนนะ เดี๋ยวไฟจะขัดให้นะครับ แต่ให้ดูตัว หน้ากระจังหน้าก่อน สวยนะ มันเป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์นะครับ ตัว BMW F10 นะ หลายๆท่านก็จะชื่นชอบนะ และยิ่งโดยเฉพาะตัวนี้นะครับ ไฟหน้าเห็นไหม เป็นหลอดเขาเรียกว่าเป็น LED เรียบร้อยนะครับ ตรงกลมๆนะ หรือว่าเรียกว่าตัว LCI ตัวนี้จะเป็นตัวสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนไปที่โฉม G30 นั่นเองนะครับ ก็ให้ชมดวงไฟกันก่อนนะว่า ค่อนข้างสวยนะ เดี๋ยวเราจะขัดให้ใหม่นะครับ อันนี้ให้ชม body ที่เพิ่งมาใหม่ก่อนนะ สวยงามนะครับ สีสันค่อนข้างดีเลยนะครับคันนี้นะรถอาจจะมีเก็บสีเคลียร์สีมาบ้างนะครับแต่ไม่ต้องซีเรียสนะครับเรื่องประวัติต่างๆในการเข้าซ่อมในการ maintenance ที่BMW Thailand นะครับมีครบทั้งหมดนะ รับประกันเรื่องชนหนักเช่นเดียวกันนะครับเห็นไหมเป็นตัว M นะครับ M Sport นะครับเวลาพี่ๆหลายๆท่านไปดูนะพยายามขอดูสำเนานะครับคนซื้อนะมันจะต้องลงในเล่มเลยนะครับว่าเป็น M Sport นะครับ ซึ่งคันนี้ระบบต่างๆนะครับ Keyless ก็ให้มานะครับตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะ ที่สตาร์ทเครื่องให้ชมเลยว่า จะได้รู้ว่าดีเซลอ่ะไม่ได้ดังเสมอไปนะครับมันกำลังดีนะผมว่ารับได้นะ แลกมาด้วยความประหยัดน้ำมันและเครื่องยนต์ที่ดูแลรักษาง่ายนะครับ โอเคสีสันสวยนะครับตัวนี้ เห็นไหมล้อก็จะเป็นล้อ M นะฮะ ตัวนี้จะเป็นยาง คัมโฮนะครับก็ปียางรู้สึกจะปี 2018ปี 2019 ครับตัวที ปี 2019 นะ พูดถึงหน้ายางก็พอได้อยู่นะครับเห็นไหม ค่อนข้างพอได้อยู่นะ แต่ถ้าใครจะเอาแบบชัวร์ๆแบบใช้ยาวๆนะเปลี่ยนสักชุดหนึ่งอ่ะผมว่าขับได้ยาวเลย นะครับ สีสันโดยรอบสวยนะครับ เห็นไหมล้อแม็กให้ดูสภาพล้อแม็ก สวยนะครับมีโลโก้ M ล้อ M แท้อยู่แล้วนะครับ ไฟท้ายก็สวยนะครับ นะ 520D นะครับตัวนี้จะเป็นรองแค่ตัวพี่ของเขาก็คือ 525D ซึ่งออปชันตัวนั้นจะค่อนข้างเต็มกว่านะครับแต่ถ้าพูดถึงใน 520D นะครับถ้าเป็น M Sport เราก็เรียกไว้ว่าเป็นตัวท็อปสุดแล้วแหละถ้าเป็นรถของ CBU นะก็คือรถที่จัดจำหน่ายโดย BM Thailand นะครับ คันนี้ มีเสาฉลามมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวลองให้ชมซุ้มล้อสักข้างหนึ่ง นะ เห็นไหม วัสดุเดิมนะครับไม่มีแตกชำรุดใดๆ นะครับ โช้คตัวนี้เป็นเดิมทั้งหมด นะครับค่อนข้างสวยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปชมภายในกันสักเล็กน้อยนะครับ รีวิวกันแบบไม่ต้องตัดต่อนะครับตามสไตล์ รถสวยรีวิวสดนะครับเห็นไหมอันนี้ไผ่จะเอามาให้ดูชมนะ คือตรงไปตรงมานะก็รถมันเพิ่งรับเข้ามาเนาะ เห็นไหมครับอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับตัวนี้เดี๋ยวเรากำลังเตรียมเก็บงานให้อยู่นะซึ่งมันเป็นร่องรอยจากการใช้งานโดยปกติทั่วไปนะ นะครับ หนังข้างในจะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลอัลมอนด์นะครับแล้วสไตล์ของตัว รถที่เป็นตัว M Sport นะครับเขาก็จะปีกเบาะค่อนข้างโอบกระชับ นะครับ เห็นไหม อันนี้เดี๋ยวเก็บงานให้นะครับรถมันเพิ่งเข้ามานะเราให้ชมสดๆนะไม่ต้องซีเรียสนะครับตัวนี้ เบาะไฟฟ้าคู่หน้าอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสังเกตลักษณะเบาะเห็นไหมนี่คือเบาะเดิมแน่นอนนะครับแต่การใช้งานก็คือ อาจจะมีรอย บ้างเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเราสปาให้ใหม่แต่ว่าไม่มีรอยยับรอยฉีกเห็นไหม น้ำหนักคนนั่งไม่ได้หนักมากนะครับ โอเคแล้วก็ตัวนี้ก็เป็น ผมขออนุญาตหมุนล้อคืน พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย M นะครับจะเป็นแบบ3ก้าน นะครับ ภายใน เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนนะ ฟังก์ชันหลายๆอย่างนะเห็นไหมเขาจะมีเรียกว่าเป็นเหมือนอลูมิเนียมเฮกซากอนนะตรงนี้คาดเป็นทั้งคอนโซลเลยสไตล์ของตัว M Sport นะครับ สวยนะ ดูหรูหรานะครับ วัสดุของ M Sport ก็พรีเมียมอยู่แล้วนะครับ ให้ดูตัวงานเบาะต่างๆอันนี้เดิมนะครับ อย่าไปซีเรียสนะครับรถมันเพิ่งเข้ามาสดๆนะครับแต่ถ้าอยู่ในมือไผ่นะเดี๋ยวเราบิ้วให้เขาเรียกว่า พร้อมใช้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวขอเข้ามาปรับมุมมองนิดหน่อย โอเค พวงมาลัย3ก้านของตัว M นะครับก็จะ เป็นสไตล์ของ M Sport เขาจะเป็นแบบนี้นะครับพวงมาลัยก้านแบบนี้นะ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆก็ให้มาเต็มๆนะก็พวก Cruise Control อยู่ทาง ฝั่งซ้ายนะครับโหมดควบคุม volume รับสายวางสายโทรศัพท์อยู่ตรงนี้นะครับ หน้าไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ 137,611 กิโลนะครับรถปี 16 จดทะเบียน 17 ผมตีว่า ประมาณ 6 ปีแล้วกันนะฮะเฉลี่ยวิ่งปีละ 20,000 นิดๆถือว่าปกติมากๆเลยนะครับสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลนะ อยากให้ พี่ๆหลายๆท่านที่ มองรถไมล์ขึ้นแสนนะครับ ผมว่าเราลองมองถึงระยะใช้งานของความเป็นจริงมาแล้วกันเนาะไม่งั้น warranty ศูนย์หลายๆที่ในเมืองไทยอ่ะเขาไม่ให้มาหรอก 3 ปีแรก 100,000 กิโลเฉลี่ยก็คือวิ่งปีละ 30,000 อยู่แล้ว ซึ่งคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลวิ่งปีละ 20,000 กว่าไม่เยอะนะครับ สมเหตุสมผลนะครับ โอเคมาดูฟังก์ชันต่างๆกันบ้างนะครับก็ตัวนี้จะยังไม่มีกล้องมองหลังนะครับถ้ากล้องมองหลังจะอยู่ใน 525D นะครับแต่ 520 ก็เป็นเซ็นเซอร์ของ BM ที่ต้องค่อนข้างบอกว่าต้องค่อนข้างแม่นยำอยู่เลยนะครับเห็นไหม เซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับก็ค่อนข้างแม่นยำอยู่แล้ว นะครับช่องแอร์ พร้อมใช้งานนะครับ ไม่มีปุ่มแตกหักใดๆนะครับ ปุ่มวิทยุต่างๆสวยงามนะครับไม่มีรอยลอกนะ เห็นไหม ค่อนข้างใหม่เลยนะมือเดียวนะครับคันนี้ ออกห้างป้ายแดงนะครับ รถเพิ่งปิดไฟแนนซ์มาของ BM Leasing นะครับ อุปกรณ์เดิมใช้งานได้นะ สวยงามนะครับ น่าขับนะ พี่ๆท่านไหนที่เคยสัมผัส BM F10 แล้วยิ่งในเครื่อง 520D นะครับ ต้องบอกว่าประหยัดน้ำมันนะเฉลี่ยนะประมาณ 10 ปลายๆนะเฉียดเฉียดเฉียด 20 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะ ถ้าขับดีๆนะ เพราะฉะนั้นเหมาะกับยุคน้ำมันแพงแน่นอนนะครับ ช่วงนี้เดี๋ยวไปชมหน้าห้องเครื่องกันต่อนะฮะ โอเคตัวนี้มี Memory Seat ด้วยนะครับ โอเค ก่อนไปโฉบด้านหลังสักนิดนึง สวยไหมครับ สวยมากนะ เห็นไหมชิ้นงานหนังต่างๆ เดิมๆนะครับ เบาะสี น้ำตาลอัลมอนด์เป็นสีที่ผมชอบนะ มันดูใช้งานง่ายดีครับ แผงประตูต่างๆ ใช้งานได้ แล้วก็ที่ชอบมากๆของ F10 นะ มีเฉพาะตัว M Sport นะครับ 520D ธรรมดาจะไม่มีนะครับ ไปดูหน้าห้องเครื่องกันต่อ โอเค นะครับ เป็นฝาดำอยู่แล้วนะครับ ก็ ห้องเครื่องสะอาดนะครับ สวยงามเห็นไหม ให้ฟังเสียงเครื่องกันนะครับสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลนะ ผมจะพูดเสียงดังนิดนึงนะครับ เสียงจะประมาณนี้นะครับ ดูเห็นไหมซูมเข้าไป สวยนะครับ ตามประเก็นต่างๆ เห็นไหมไม่มีคราบน้ำมันรั่วน้ำมันซึมใดๆนะครับ และที่สำคัญ body BM ดูง่ายมากนะครับเหมือนรถญี่ปุ่นเลยนะ ไม่ต้องแกะเยอะ เห็นไหมเม็ด น็อตเดิมฝากระโปรงนะครับ เม็ดอาร์คเดิมทุกจุดนะครับ สวยมากนะ โอเค น็อตเดิมทั้งหมดเลย นะ นี่เป็นเงานะครับ ไม่มีแกะนะครับ เลขแชสซีคมๆเลยนะครับ เช็คประวัติตัวถังกับที่ศูนย์ได้เลย นะครับ BM เป็นประวัติออนไลน์อยู่แล้วผมให้ดู mark ตรงนี้นิดนึงนะ สังเกตไหมครับว่า mark เห็นไหม จุดตรงกันนะสีฟ้านะครับ ไม่เคยขยับเลยนะน็อตตรงคาน นะครับ เพราะฉะนั้น หายห่วงเรื่อง body ได้เลยนะครับ โอเคสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ชื่นชอบนะครับ ก็วันนี้นะจัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับไผ่บอกก่อนนะว่า Bmwf10 520D ผมมี 3 คันนะครับ วันนี้เอาตัวที่เป็นไฮไลท์ก็คือตัวนี้นะเป็น 520D F10 นะครับ ตัวนี้เป็นตัว M Sport นะครับ Option M Sport ลงเล่มเลยนะครับ ปี 2016 จดทะเบียน 2017 นะครับ เลขไมล์ 130,000 กิโล วันนี้จัดมาให้ในราคาพิเศษนะครับ เพียงแค่ 1,350,000 บาทนะครับ 1,350,000 บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าประวัติดีนะครับ ผ่อนคันนี้ได้นะ อยู่ผ่อนชำระอยู่ที่ประมาณสัก 26,000 กว่าบาทต่อเดือนฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับ รถยุโรปตอนนี้นะออกฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับ นะฮะสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็โทรมาได้ที่เบอร์ไผ่โดยตรงเลยนะครับ เบอร์ 061-895-2465 นะครับ 061-895-2465 นะครับ เดี๋ยวไผ่จะแปะลิงก์รายละเอียดทั้งหมดนะครับ เบอร์โทรศัพท์แล้วก็ location ในการมาดูรถนะฮะคันนี้นะครับไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ ก็อย่าลืมโทรเข้ามาแวะมาชมกันได้นะครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันนะครับ ลองเข้ามาชมก่อนนะ ลองเข้ามาดูสภาพรถก่อนได้นะครับ ก็ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ นะฮะแล้วสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ชื่นชอบคลิปแบบรถสวยรีวิวสดสไตล์ไผ่อย่างนี้นะ อย่าลืมเข้ามากดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้กับไผ่ด้วยนะครับใน channel นี้นะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะ มีคันใหม่ๆมาเยอะมากๆตอนนี้นะครับ ช่วงนี้นะได้รถยุโรปเข้ามาเยอะนะครับสวยๆ เดี๋ยวมีไฮไลท์คันต่อไปบอกไว้ก่อนว่าเป็นรถระบบเบนซินไฮบริดนะครับของค่าย BM นะครับรอกันสักนิดนึงนะ เดี๋ยวจะเอามาให้ชมกันนะส่วนวันนี้ไผ่ลาไปก่อนนะครับ รถสวยรีวิวสดเจอกันใหม่คันหน้านะ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ